ก็ มาถึงตอนที่สาม นะครับของ Autocad Mechanical นะครับในเรื่องของ Smart Smart Dimension นะครับ Smart Dimensioning นะครับก็คือ Autocad Mechanical เนี่ยนะครับมี ฟีเจอร์นะครับในการบอกขนาดนะแบบ Automatic นะดูจากหน้าต่างนี้คือ Automatic Dimension นะครับไม่ต้องบอกทีละจุดนะครับไม่ต้องมานั่งคลิกนะฮะซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวานะครับก็ มีฟังก์ชันในการบอกขนาดแบบอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับประมาณนี้นะครับก็คือต้องการบอกขนาดนะครับปกติธรรมดาโดยปกติก็คือใช้ใช้ dimension นะครับจับหัวจับท้าย นะครับ แต่ว่า Autocad Mechanical เนี่ยนะครับมีคำสั่งในชื่อว่านะครับ multiply dimension คำสั่งนี้ นะครับสามารถบอกขนาดแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับเพียงแค่คลิกแล้วก็เลือกนะครับอย่างเช่น นะครับ คลิกนะ multiply dimension เห็นไหมฮะก็จะมีนะครับ ออปชันให้เลือกนะเป็น parallel นะครับ ต้องการบอกนะทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านซ้ายนะครับหรือว่าด้านขวาก็ติ๊กตรงนี้ได้ นะครับหรือว่า ordinate นะครับการบอกเป็นแบบพิกัด coordinate นะครับ reference จากศูนย์นะครับไปเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือจะเป็น sharp symmetric นะครับ front view side view ก็แล้วแต่เห็นไหมฮะ เลือกได้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมผมยกตัวอย่างเป็น parallel ก่อนนะครับ อ่ะผมติ๊กสองอันเลย นะครับออกทางซ้ายขวาก็คลิกโอเค นะก็คลิกครอบวัตถุที่ต้องการบอกนะเสร็จแล้วก็ enter นะครับแล้วก็คลิก นะครับแล้วก็ enter นะเสร็จแล้วลากวาง enter นะครับแล้วก็ลากวางได้เลย ครับ ไหมครับ ก็จะบอกขนาดมาให้อัตโนมัติ นะครับ แต่ว่านะครับมันอาจจะไม่สวยงามนะครับอาจจะต้องปรับแต่งอีกนิดนึง นะครับ เราก็ต้องเลือกนะลักษณะการบอกขนาดนะให้ให้เหมาะสมกับชิ้นงานด้วยนะครับถ้าต้องการบอกเป็นแบบ ordinate เห็นไหม ก็เลือกตรงนี้นะครับกดโอเคเหมือนเดิมนะครับก็ตีครอบทั้งหมดนะ enter นะครับเลือก first origin นะครับเสร็จแล้วก็ enter เห็นไหม ลากเมาส์มานะครับ มันจะกลายเป็นเส้นสีแดงให้อัตโนมัตินะก็คือระยะในการบอก dimension มาตรฐานนะครับมันจะไฮไลท์สีแดงให้อัตโนมัติถ้าลากเลยมาอีกมันจะกลายเป็นสีเขียวนะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกนะฮะ แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลากขึ้นมาด้านบนนะแล้วก็คลิก นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะ ศูนย์ สิบห้า สามสิบนะครับ reference เป็นแบบ ordinate นะครับ หรือว่าต้องการบอกนะครับเป็นแบบอ่ะหรือเป็น sharp นะครับ หรือเป็นแบบ symmetric แล้วกันนะครับ บอกเป็นสมมาตรนะครับ reference จากจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คลิก โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกทั้งหมดเลยนะแล้ว enter นะจับที่เส้น center เลยแล้วก็ลากขึ้นไป ไหมครับ เรียบร้อย นะครับ เอ่อก็ยังมีอีกนะครับในเรื่องของ dimension เนี่ยนะครับอ่ะมาไฟล์นี้แล้วกัน นะครับ อ่ะผมบอกเลือกเป็นแบบ symmetric นะกดโอเคนะครับ ตีครอบ เลือก ดึงวาง นะฮะเรียบร้อย นะตีครอบนะครับ ผมเอาเฉพาะฟันแล้วกันแค่นี้ นะ อัตโนมัตินะครับไม่ต้องมาจับทีละเส้นละเส้น นะครับเรียบร้อย ครับ ก็ยังมีตรงนี้อีกนะครับด้านล่างนะก็จะมี option ในการ join นะครับคือการต่อ dimension หรือว่า insert นะครับเช่นผมคลิก insert นะครับโปรแกรมถามหา base dimension ผมบอกเอา dimension นี้นะครับเป็น base เสร็จแล้วผมต้องการแบ่ง นะหนึ่งร้อยหกสิบตรงนี้นะครับผมก็มาคลิกตรงนี้เห็นไหมฮะมันก็จะแบ่งให้เป็น แปดสิบ แปดสิบ ให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องเขียนใหม่ไม่ต้องวัดใหม่อัตโนมัติเลย นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างผมใช้เป็น insert นะครับ คลิกนะ dimension base เสร็จแล้วคลิกที่ center เห็นไหมครับมันแบ่งให้อัตโนมัติ แบ่งครึ่งให้เลย นะครับ อ่ะ join ก็คือลักษณะการ เอา เอ่อ dimension นะครับสอง dimension มาต่อกัน นะฮะ มันก็จะมารวมกันให้นะครับมารวมค่ากันให้เลยเรียบร้อย นะครับ นะครับก็เป็น option ในการในการใช้งานนะครับในเรื่องของการบอกขนาดบอก dimension นะครับมีมาให้ค่อนข้างเยอะ นะครับ โอเคนะครับก็คงประมาณนี้